คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิง ไม่แนะนำให้ทำตามเด็ดขาด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี และเมากัญชาควรได้รับคำแนะนำ
ก็กราบสวีดัสสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผม วันนี้เราก็มาพบกันในช่อง TEX ZED เหมือนเดิมนะครับผม รอบนี้เราก็มาจัดกันทุนน้อยเหมือนเดิมเนาะเพื่อนๆ สามร้อยบาท วันนี้ก็จะเล่นเบ็ดเดิมนะเพื่อนๆ สิบบาท ไม่เป็นการเสียเวลาเราไปเริ่มกันเลยดีกว่าเพื่อนๆ ไป ไปต่อ ไปต่อ เหมือนจะดีนะเพื่อนๆ ไปต่อ อย่าว่าวอย่าว่าวโอ้โหลาย ก็ลายนี้อะครับ เต็มเครื่องไปเลย โอ้โห เต็มเครื่องไปเลยครับผม หมุนมาห้าทีนะเพื่อนๆ ลายเริ่มดูดีนะ ไป ไป ไปต่อ สวยงามครับ วันนี้นะ วันนี้องุ่นมาดีมาก ได้แต่องุ่น แจกัน ไม่ไหลเลยนะเพื่อนๆวันนี้ ถ้าบวกสักหนึ่งร้อยบาทผมจะขึ้นเบ็ดนะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะกดไล่เบ็ดไปเลยนะ วันนี้ หืม ดาบ มีไหลไหม โอ้โห ไม่ไหลนะ โล่ โอ้โห โล่ไม่มาแถวสาม เต็มเครื่องไปดีครับ แจกันเต็มเครื่องไปดี บวกยี่สิบสี่บาทนะเพื่อนๆ ไปต่อ ยังไงต่อ ผมว่านะ เดี๋ยวลองกดออโต้บ้างดีกว่า ไป สิบที ทีแรกก็มาเลยนะ บวกสิบสี่บาทนะเพื่อนๆ โอ้โหเรายังตามทุนอยู่เลยนะเพื่อนวันนี้ มงกุฎ โอ้โห ยังไงเหลืออีกสี่ทีครับ สวยงาม โอ้โหไม่มีไหลเลยนะเพื่อนวันนี้ ไม่มีฟรีเลยนะ ไปต่อ เหลืออีกสองทีครับ โอ้โหไม่มีไหลนะเพื่อน เดี๋ยวเพิ่มเบ็ดดีกว่าเราเป็นสิบห้าบาท ออโต้ไปเลยสิบทีเพื่อน ไป โอ้โห ว้าว ว้าวแล้วว้าวอีก ยังไงปาฏิหาริย์มีไหม หืม ไม่ไหลเลยนะวันนี้ ไปเหลืออีกหกที โอ้โห น่าจะไม่รอดนะเพื่อนวันนี้ ค่อยยังชั่วมาหน่อยดีไหลหน่อย ไป ไป เออ ยังไงอีกองุ่นมา สวยงามอีกทีนึง โอ้โหไม่ไหลให้นะเพื่อน โอ้โหไปเหมือนเดิมยี่สิบทีไปเลยเพื่อนเพื่อน อย่าว่าวอย่าว่าวอย่าว่าว อย่าว่าว สวยงามครับผม ไหลหน่อย โอ้โห ไม่ไหลนะเพื่อน โลแถวแรกไม่มานะ หวานเจี๊ยบ โบนัสลงแล้วเพื่อน ขอฟัน ขอฟันสิงโตสักสามทีเถอะ ไปดับคู่ไปเลยเพื่อนเฮ้ย อุ้ยหลบหลบมึงจะหลบทำไม ไป ฟันสักทีนะฟันสักทีนะ ฟันสักทีนะ สวยงามโหโล่ อืม มาดีมาดีเพื่อนวันนี้ สองทีไป แล้วอื้อหือ หลบเหรอสามเอ ฟันนะทีโอ้โหยังหลบอีกครับ โอ้โหโล่อื้อหือ ขอฟันให้ทิ้งดิ ดาบคู่ <laughs> มันไม่ฟันนะเพื่อนๆ โอ้โหปาฏิหาริย์ครับผม ปาฏิหาริย์ แหมอ auto มันดีอย่างนี้นี่เอง อันนี้ไม่เทอร์โบนะเพื่อนๆ auto ธรรมดานะ สวยงาม อืมมีทุนแล้ว ยังไงองุ่นโอ้โหไม่มานะเพื่อน องุ่นแถวแรกไม่มานะ สวย มีต่อไหม โอ้โหไม่ต่อ สวยงามครับผม แจกัน สวยงาม โอ้โห ดาบไม่มานะ ไป สวย ยังไงเหลือห้าทีครับ อื้อหือ จ่ายด้วยอย่าว่าวยาวเพื่อนๆ อย่าว่าวยาว โหวาวแล้ววาวแล้ว วาวแล้ว อย่าให้โมโหนะ อย่าให้โมโหนะ อยู่ไม่ได้แล้วเพื่อนไปเลย เบ็ดสามสิบเราเพิ่มเลยนะ สักสิบที ไป ยังไง ยังไงโอ้โหว้าว สวยงาม ไป โอ้โหอย่าว่าวยาวดิ ไปอีกห้าที สวย ไปค่ากับข้าวไม่มีแล้วนะเพื่อนวันนี้ น่าจะโดนค่ากับข้าวนะวันนี้เมื่อวานได้ค่ากับข้าวไปมายังไงโอ้โหปาฏิหาริย์ ปาฏิหาริย์ยังไง ไปเราน่าจะได้อีกสักสองทีนะ ยังไง ยังไงครับ ไป สวย โอ้โห วันนี้ วันนี้มาคืนเขานะครับ วันนี้ วันนี้ ไปต่อ โอ้โห ได้โบนัสมาเพื่อนๆ แต่ก็ยังเจ็บอยู่ ไป ไป วันนี้ผมพอแค่นี้เพื่อนๆ คืนเขาไปเมื่อวานบวกมา ท่านเพื่อนคนไหนชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อไปด้วยนะครับผม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ